ไปเล่นกันไป เล่นกันไป ไป ลงไปลงไป ไปไป ไปนอนอยู่ ไป ไปเร็ว มีแต่ดินน่ะพากันเอาดินขึ้นมาทำไมเนี่ย สวัสดีทุกคนนะครับขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่อดิศรแฟมิลี่นะครับผมนะก็วันนี้วัน อังคารนะฮะ อากาศร้อนอบอ้าวมากเลยครับพ่อแม่พี่น้องปองปายสุขุสุขคนครับ ร้อนร้อนนะฮะ ร้อนกระดักกระด้อนะฮะ สวัสดีช่วงเช้านะครับ อากาศร้อนมาก วันนี้ก็แต่งตัวหล่อนะฮะ มานั่งโม้สักหน่อยหนึ่งนะฮะ ยังไม่ถึงเวลานะฮะตอนนี้แต่งตัวหล่อละ เตรียมพร้อมครับเตรียมพร้อม รอเวลา ร้อนอบอ้าว เดี๋ยวเอาไม้กวาดมากวาดหน้าบ้านนิดนึง ฝุ่นไอ้ดิน น้องหมาชอบเอาดินขึ้นมาด้วยนะฮะ ตัวอ้วนๆนี่ละเอาดินขึ้นมาเนี่ย ชอบสกปรก ชอบเอาขึ้นมาทำไมดินเนี่ยฮะ ลืมล้างมือ ลืมเอารองเท้าออกมาด้วย ช่วงนี้อากาศร้อนนะครับ จะไม่ใส่ผ้าใบนะครับ ใส่เป็นรองเท้าแตะ เพราะว่าร้อนครับ ร้อนอบอ้าว อากาศร้อนอบอ้าวครับทุกคน แดด แสงแดดและความร้อนครับ ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะฮะ เมื่อกี้นี่ครับ กวาดหน้าบ้านครับ เพราะว่า เจ้าหมีเนี่ยมันจะชอบไปเล่นดินครับทุกคน แล้วมันก็จะเอาดินขึ้นมาหน้าบ้าน วันหนึ่งนี่กวาดหลายรอบนะครับทุกคน กวาดหลายรอบมาก กวาดแล้วกวาดอีกนะครับ เอาดินขึ้นมาแล้วก็มานอนหน้าบ้าน แล้วก็ ทำให้หน้าบ้านก็ เปื้อนนะครับทุกคน เป็นตัวที่ พูดง่ายคือ หน้าบ้านนี่สะอาดปุ๊บนี่มาอีกแล้วนะครับ ดิน ชอบขุดดิน ดินก็จะติดมาในขนนะครับทุกคน เมื่อวานจับอาบน้ำ3ตัว นี่ ลดกลิ่นสาบไปได้เยอะนะครับ แต่ก็ น้องหมาบ้านใครที่ชอบเล่นดินแล้วเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะไม่ให้เข้าบ้านนะครับ โดยเฉพาะตัวนี้นะครับ ห้ามเข้าบ้านเด็ดขาดตัวเนี้ย ขนาดหน้าบ้านนี้ก็เอาดินมาเนี่ย ชอบขุดหลุมอยู่นะครับ แล้วก็เอาดินขึ้นมาหน้าบ้านเมื่อกี้กวาดลงไป วันวันหนึ่งนี่กวาดแล้วกวาดอีกนะครับ กับพ่อตา คือเห็นปุ๊บนี่ก็ได้กวาดตลอดนะทุกคน กวาดแล้วกวาดอีกกวาดไม่จบไม่สิ้นนะครับ ทำดีแค่ไหนก็เหมือนเดิมครับ ต่อให้เอาไม้ถูพื้นชุบน้ำมาเช็ด มันก็เอาดินขึ้นมาอีกครับทุกคน <laughs> มันเอาดินขึ้นมาตลอดเลยนะ ก็คิดไปหลายอย่างมาก ในอนาคต บ้านนี่คือ จุดไหนที่ไม่อยากให้น้องหมาเข้ามานะครับ เราต้องทำรั้วครับ ก็คือต้องให้เขาอยู่ในนอกบ้านนะครับ ตรงนี้ก็จะทำรั้วกั้นเลย แล้วทำเป็นประตูคอกอะครับ คอกประตูไม่ให้ขึ้นมาครับ ชอบอยู่กับดินก็ให้ไปอยู่กับดินไปเลยครับ ไปอยู่โรงรถหนุน ไปอยู่ใต้ต้นไม้หนุนนะครับ แต่พวกนี้เขาจะติดคนครับ เราอยู่ไหนก็อยู่ด้วยครับ ถ้าผมไปอยู่หลังบ้านก็ไปอยู่หลังบ้านด้วยครับ ขอแค่ได้อยู่ใกล้เจ้านาย ขอแค่ได้อยู่ใกล้เจ้านายก็ดีใจละครับกี่โมงแล้วครับทุกคน ผมก็มัวแต่โม้ ก็ไลฟ์นิดนึงก่อนไปทำธุระนะครับ ก่อนที่จะไปทำธุระ โอ้ ถึงเวลาละ ถึงเวลาแล้วต้องเตรียมเดินทางนะครับทุกคน ล็อกบ้านก่อน ไปเอารองเท้าแตะก่อน โอ้ยุงตัวใหญ่มาก เตรียมตัวครับทุกคนถึงเวลาละนะครับ เตรียมตัวเดินทาง ครับ ไปนะอยู่สาย เข้าบ้านนะ พากันเฝ้าบ้านนะ ได้ยินบ่ ปล่อยลูกๆนะครับ หน่วยองครักษ์ เข้ามา ไม่รอดแน่ หน่วยองครักษ์ พิทักษ์บ้าน แม่นางไข่นุ้ย เฝ้าบ้านนะลูกนะ มือตอน ในการ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ มีภารกิจ วันนี้ก็เหมือนเดิม คือเก่า คือเก่า คือเก่าพี่น้องเอ้ย ไม้เท้ากายสิทธิ์ของ พ่อตา พาพ่อตาไปหาหมอ ขอบคุณสำหรับไลฟ์นี้ด้วยนะครับทุกคน เดี๋ยวผม ไปโรงพยาบาลก่อน ไปเอาคิวครับทุกคน ก็ไม่ใช่ ไม่ได้ไปเอาคิว ไปแล้ว ตามไปตามนัด ไปตามนัด ขอบคุณสำหรับไลฟ์นี้ครับ